รายวิชาช่องทางการเข้าสู่อาชีพ สาระสำคัญ อาชีพต่างๆที่มีอยู่ในท้องถิ่น ประเทศ และภูมิภาค 5 ทวีปได้แก่ ทวีปเอเชีย ทวีปออสเตรเลีย ทวีปอเมริกา ทวีปยุโรป และทวีปแอฟริกา มีอยู่มากมายหลายอาชีพ แต่ละอาชีพต้องใช้ความรู้ความสามารถ ทักษะอาชีพ ตลอดจนมีลักษณะของการประกอบอาชีพแตกต่างกันออกไป ดังนั้น ก่อนตัดสินเลือกการประกอบอาชีพจำเป็นต้องศึกษาอาชีพนั้นให้ถ่องแท้ ตัวชี้วัด ข้อ 1 อธิบายความจำเป็นการมองเห็นช่องทางในการประกอบอาชีพได้อย่างเหมาะสมกับตนเอง ข้อ 2 ศึกษาอาชีพในชุมชน สังคม ประเทศ และภูมิภาค 5 ทวีป ได้แก่ ทวีปเอเชีย ทวีปออสเตรเลีย ทวีปอเมริกา ทวีปยุโรป และทวีปแอฟริกา เพื่อวิเคราะห์ความเป็นไปได้ในการเข้าสู่อาชีพของตน ข้อ 3 ลำดับอาชีพ โดยพิจารณาความเป็นไปได้ของอาชีพจำนวน 3 อาชีพ พร้อมทั้งให้เหตุผลในการลำดับอาชีพที่เลือก ความจำเป็นในการมองเห็นช่องทางการประกอบอาชีพ การมองเห็นช่องทางการประกอบอาชีพ เป็นการศึกษากระบวนการผลิต กระบวนการตลาด และอื่นๆที่เกี่ยวข้อง และนำมาพิจารณาว่าอาชีพนี้จะสามารถยึดมาเป็นอาชีพของตนเองได้หรือไม่ ดังนั้น การมองเห็นช่องทางการประกอบอาชีพ เท่ากับการมีวิสัยทัศน์กว้างไกล จะทำให้สามารถลดความเสี่ยงในการประกอบอาชีพในอนาคตได้ ความเป็นไปได้ในการเข้าสู่อาชีพ ความเป็นไปได้ในการเข้าสู่อาชีพของบุคคลทั่วไป ควรคำนึงถึงปัจจัยต่อไปนี้ การจัดการการผลิต เป็นการเตรียมความพร้อมในการผลิตสินค้าหรือการบริการ โดยการวางแผนเพื่อเตรียมความพร้อมในกิจกรรมการผลิต เช่น การจัดหาวัตถุดิบ แผนการใช้แรงงาน แผนการใช้เงินทุน เพื่อให้การผลิตสินค้าบริการต่างๆ เป็นไปอย่างประสิทธิภาพ คือ ต้นทุนต่ำและรายได้สูง ได้สินค้าที่มีคุณภาพตรงตามความต้องการของตลาด การจัดการการผลิตเน้นไปที่การทำแผนต่างๆ แผนที่ดีนั้นจะต้องผ่านการทดลอง หรือผ่านการปรับเพื่อให้ได้แผนที่ดีที่สุด เมื่อได้แผนแล้วจึงนำไปผลิตสินค้าหรือบริการ แผนที่จำเป็นต่อการผลิตสินค้า 1. แผนการเลือกผลิตสินค้า 2. แผนการเลือกทำเลที่ตั้ง 3. แผนการใช้แรงงาน 4. แผนการใช้ทุน 5. แผนกำหนดการผลิตสินค้า 6. ประมาณการผลตอบแทน แผนการเลือกผลิตสินค้า โดยศึกษารายละเอียดต่างๆ ที่เกี่ยวกับสินค้า ได้แก่ ความต้องการของผู้บริโภค จำนวนผู้ขาย จำนวนผู้ผลิต เพื่อนำมาใช้เป็นข้อมูลในการผลิตสินค้า ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ผลิตต้องคำนึงถึง มิฉะนั้นสินค้าที่ผลิตออกมาจะไม่เป็นไปตามความต้องการของลูกค้า จะทำให้เกิดความสูญเสีย หรือเสียหาย เมื่อสินค้าถูกผลิตขึ้นมาแล้ว สินค้าบางชนิดอาจมีการทดลอง แล้วนำไปตรวจสอบกับลูกค้า ให้ทดลองใช้หรือทดลองชิม เพื่อดูความพอใจของลูกค้า แผนการเลือกทำเลที่ตั้ง หมายถึง แหล่งที่ตั้งที่จะประกอบอาชีพ การเลือกทำเล ควรให้เหมาะสมกับลักษณะของอาชีพ อาชีพบริการ เช่น ร้านขายอาหาร ร้านเสริมสวย ต้องเลือกทำเลที่อยู่ในแหล่งชุมชน โรงงาน อุตสาหกรรม ก็มักจะอยู่ในแหล่งที่มีวัตถุดิบ อย่างไรก็ตาม การเลือกทำเลควรพิจารณาระบบการขนส่งด้วย